Look so good, yeah, look so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
จะปั้นเป็นก้อนแล้วเอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ โบไม่ใช่ ขนม อยากจับปั้นปั้นแล้วกลืนลงท้อง <laughs> ไม่ได้โบไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ไม่ใช่ข้าวเหนียว
อันนี้คือคำพูดของแฟนผมก็บอกจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่พี่บอยไปพูดนะพี่บอยกับเพียงแต่บอกว่าถ้าเย็นผมจะเอาแบบนั้นตัดมาเลยเดี๋ยวผมไปรวมสมัครพวกก่อนแล้ว
ทำอะไรกันน่ะ ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้เป็นอย่างเงี้ย
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองทนไม่ไหวต้องขอจอง ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองทนไม่ไหวต้องขอจอง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れ
ไม่แต่ว่าตอนเนี้ยพอเรียนจบเนี่ย เราก็ต้องแบบไปทำหาเงินอะไรอย่างเงี้ย
แม่ โบไม่มองตรงนั้นแล้วโบไม่ซีเรียสเรื่องเงิน เพราะว่าส่วนตัวโบอะ โบประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ13
เราทำงานได้
ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่อายุ13เลยตั้งแต่โบรู้จักคำว่าขโมย คำว่าขโมย ขโมย ใช่
อยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้ว สักทีอยากมีแฟนแล้ว สักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงมี
ตัวเอง ตัวเองว่าเขาอ้วนไหมอะ
ไม่
ไม่อ้วนเหรอ
ไม่ผอมหรอกมึงอะชาติเนี้ย
สองมาตรฐาน
อะไร พูดอะไรอ่ะ
แต่งหน้าสว่านเลย
อ๋อ โอเคของขึ้นมาด้วยสิ เอาไว้ข้างล่างทำไม
เห็นแก่ตัว
ฮะ
เหม็นลำตัว จะไม่อาบน้ำบ้าอำนาจ
ฮะ
ฮะ
อะไร
ป้าหน้าบ้านเขาเหมือนโทรมาบอกว่าให้เลื่อนรถ
ก็ไปเลื่อนที่มันเรียบร้อยทำอะไรให้มันดีๆด้วยนะตัวเองเดี๋ยวกลับมา